บาทเบิดแล้วบอก
โอ้ลืมเก็บบักกะทินเนาะข้าวหัว
กินก็หอมเลยช่วย
เอาไปน้องมาโอ้ยหอมไหมเงินพี่น้อง เพิ่นที่ตำกินกับเป็ดเพิ่น นี่ของแท้เอา
นี่มันเตรียมไทยอยู่
เป็ด เอามาพี่น้องบัดที่นี่เรียบร้อย
เป็ด ตำบักหุ่ง
พูดการผู้ดื้อเนี่ย
พี่น้อง ครับ
ดี
เอา
ตำบักหุ่งโอ้ยกิน
เดี๋ยว
สวดสวด
มาเยี่ยมมายาม
อันนี้กับเป็ด
กัน
เป็ดพะโล้
มาพะโล้เป็ด
โตบักไง
จะร้องวันเกิด
มันน่ะน้อย
แสดงว่าใช่สุดเป็น เจ้าหญิงนี่
เป็นของคือ
ผู้ละคนว่า ร้าน ผู้ดีผู้แม่นแล้วล่ะเราเก็บด้วยคน คนพิสา
เป็นได้จังปูคนเลย
อยู่ไหนอยู่ ไม่เป็นยังจังหนักเลยเนี่ย ปวดหรือว่าพี่ว่าพูดแล้ว
โอ้พี่น้องมัน เอาคนเอาไม่ไปเอาว่ากินว่าอะไร เดี๋ยว
เอาว่าตับ
แซ่บ
แล้วนายปูดีมากเป็นเตาอ่ะ
ไหนก็ทำบอกหุ้มกินอยู่แน่นั่นแบบพักละลายจ้ะพักกันกินเอาละ
เปื่อยค่ะแข็งเอาเป็ดอีกอะไร
ไหนเรากิน อุ้ยอยากกินนี่มันกินเนี่ย
เพื่อไอ้บอยกินได้
เปื่อยค่ะ
งาน
พวกตับพวกเนี่ย
บ่เคย
นอนแบบทั้ง
ก้นมันน่ะจักใส่เนาะ
ขามาเด้อเลยพี่น้อง
หาก้น
เราหา เดี๋ยวเริ่มเอาพอตกหาคนคนมา เพิ่นมากินคนมันเพิ่นแบบว่านั่นไป
เห็นแหละ
เออนั่นน่ะบอกเอากินเลย
มันแจกมันบ้าง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
มันเผ็ดบ่
วันเกิดน้อง
ใจไหว
พวกเกิดอะไร
น่าว่ะ
อ๋อ ทำดีแล้วเห็ดเพชรแล้วกินมาได้เนาะ มันแดงมันแดงแบบพริกคือสมุนพริกอันบุพริก
อืม คงจะต้นมันกรอบครับ
แดงน้ำปลาร้า
คงจะต้นของหวาน
นี่น้ำปลาร้าร่วงเขาเลยช่วยทำให้แซ่บเลย
เป็ดก็ซื้อตัวใหญ่ตัวโต
ตัวละ300เลย
เออเป็นพะโล้
พะโล้ซีพีพะโล้อัน5 ดาว
เขาเฮ็ด มันก็เปรี้ยวดีมันเขาเฮ็ดมันเปล่า
มันมีเป็นคนละชนิดกับอันของยาเนี่ยมันนะ
เป็นปักกิ่ง
มันเป็น
แล้วเราจะเป็นเทศ
เป็นเทศบ้านเขาอ่ะ
มานา กินข้าวไหมลูก กินไหมตำส้มตำเนี่ย
เอาเลย
เผ็ด
เอาดอก
เผ็ดมา
ได้ทำมือมันอยาก
อืมเจ้ายิง แต่ยิ่งน้อยแล้วนะ
<laughs> สะออนสุดลานบ่
อืม
อยากได้ยังลูก
ไม่ได้แล้วเมื่อย
ว่าแล้ว
เมื่อย
ยางไหนไง
เล่นน้ำละลายบ่เล่นน้ำ
เมื่อยเหรอ นั่งลง
อันนี้ก็เต้นก็เต้นนะเดี๋ยวต้อง
นั่งลง
เฮ็ดตามมือถือนะ
นั่งข้างๆปู่อ่ะ
เฮ็ดตามเขามาเฮ็ดนะ
ปู่แหลมเห็นไหมปู่แหลมอ่ะ ปู่แหลมกินข้าว
มานั่งตักปูไหม
รักไหม
มานั่งตักปูไหม
บ่เอา
บ่เอา
เอา
มันบ่ค่อยพอใจอย่างเดียวเลยพี่น้อง
เป็นอย่าง เป็นอย่างที่ให้
ทำที่ให้นะ
บ่ให้
ที่ให้เห็นอย่างที่หลาเป็นอย่างลูก
บ่ให้
มาหาแม่มา
นั่นอย่างเอาเบิ่งกันสิ
หาแม่นะ
ก็เฮ็ดยังบ่ได้บ่
เป็นอะไร เป็นไรคะ
เฮ็ดยังบ่ได้บ่เนี่ย
มา
เสียใจ
โอ
เอาผ้ามาให้ก่อ้นสีขาว
แล้วก็มันตรงไว้
เอาผ้าสีขาว
มันแบบ
มันหมดแบต
มันแบบ
โอ้โห
สีขาวลูก
ยามันซาไถเลยมันก็เลยได้หมดมือมันเต็มมันนี้หมดพอดี
สีขาว ในหน้าต่างนะมองงูก่อนดิโอ้ตาบัดแนมเพียงดูฮานในหน้าต่างนั่น เออสีขาวเออเอามา นั่งลงมานี่ นั่งลง
แต่เนื้อเป็ดนี่มันเป็นเนื้อแบบใหญ่เนาะ
สวยตะวัน สวยจังเลยใครนี่สวยจังเลยนี่ แฮปปี้เบิร์ดเดย์นี่หล่ะ ใหญ่ไวๆเด้อลูกเด้อ
จะสวย ชุดจะสวยลูก
มันลงดู
อันนี้ปู่แหลม
อืม
ย่าตา
ครับผม
พ่อเพชร แม่มน มานาล่ะไหนมานา มานา เออ ปู่แหลมจ๋ากินข้าวแซ่บๆเด้อ แซ่บๆนี่กินหรือเปล่า บอกกินดอก
มันก็กินแต่มันคือการเราสื่อ
มันหมดแบบมัน
มันขี้ข้านเบาเบานำ
อืม
เสียใจเมื่อรู้มันแบบ
พอแล้ว
รู้ทุกอย่าง แต่
Happy birthday to you เปล่า Happy
เดี๋ยว
birthday เปล่า
ถ่ายคลิปมันลองกระปูกันเลย ไปได้ให้ เจ้าปูที่บ้านลองหรือร้านที่บ้านลอง
แซ่บอยู่บ่พอเป็ดอ่ะ
แบบนี้
มันเปื่อยดีเนาะ
อืม
เอาไปให้
เออเป็นตะปูน
น้องๆนิ้วบุญกินน้ำเลย
ปลากินแล้วบ่ปลาทอดแซ่บบ่
บ่เคย บ่เคยจักเที่ย ว่าวันเกิดจักเที่ย
หญ้าเป็นหยังหน้าผากคือบาด
เนาะ
หน้าผากเป็นหยัง
โอ
หน้าผากคือแตก
้
คือว่า
ต่ำ
บาด
จำเบอร์
จำไม่อย่างก็เสียละเอียดหรอก
บอกตอนแรกคนหนึ่งไปคิดดินขอยเบิ่งคักมันเป็นแผลจน
อืม
หน้าผากเราน่ะ
น่าจะก้มโควิด
ไป พ่นยาได้ไหมมันต่ำ
บ่เห็นบ่ว่าทางใด
ไม่เลย
ไปพ่นยาอัน พ่นสูงๆแล้วซึ่งที่ตกมันมีหมื่นคนละตก
คนอยากทุเรียนดีกว่า
อืม
สวยจังเลยคนสวย
ไม่บ่ม่อนมันตัดไปกันตะ
วันนี้วันเกิดหนูนะรู้หรือเปล่า
อืม
วันนี้เป็นวันดีรู้หรือเปล่าวันที่9 เดือน 9คนเกิดวันจันทร์นี่คนมีเสน่ห์นะแม่ว่านะจริงหรือเปล่า
ว่าแล้ว
อืม
มานามีเสน่ห์ไหม คนสวยด้วยนะเขาบอกคนเกิดวันจันทร์นี่สวย มันจะร้องไห้ทำไมเป็นอะไร
มือถือมันแบบกระร่องตาเกลือเห็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาจาก
ฮะเป็นอะไรคะ เป็นอะไรลูก
เห็นขีดขึ้นมาแล้วยิ้มเลย คนติดมือถือเนาะ
ร้องไห้ทำไมเนี่ยแม่ดูสิ แม่ดู มดกัดแล้วเนี่ย ให้ได้สิให้
ไม่ได้บ่ได้ใจ
สวยแต่ว่าอาบน้ำสระผม
อืม
ยุงกัดลายหรือได้แขนน่ะผิวบดี
อืม มันหลาย
เป็นยังไงป้าตอนนี้มาบังข่อยเบิดเลยเนาะ
เอา
เออไอ้ที่เราไปเห็นหอดข่อยกับลูก
เอาเนี่ยปล่อยยิ้มแล้ว
โตบักใหญ่หนึ่ง
มาแน่นอนนะเว้ย
โย่
ผมก็เรา
มันเฮ็ดคือดื้ออยู่
ไปกินลูกชิ้นกันถ้วยนึงอ่ะพี่น้องก้อนเขามากินเนาะ
ฮะ
อย่างไม่เห็นคนงาม เอายิ้มพอไม่พอเลย
อืม
ว่าผมอะไร
อืม ครับครับ
แซ่บแบบอร่อยเรากิน
อืม
เรากินแซ่บเอาไว้ให้เรากิน
เอาคือ
ปลาเมื่อ
ดู
ปลาก็แซ่บแล้วปลาทับทิมทอด
เพิ่นกินปลาเบิดครึ่งตัวปลา
เออเราอิ่มแล้ว
ปลาเนี่ยมันคนเฮ็ดเป็น
การของทุกมันแต่คนนึงว่าเห็นเขาอยู่
มีเงินก็ซื้อให้กิน
ว่าไปแล้วมาจะไปเหรอ
จังสิบ่มีแล้วก็อดเด้อ
ว่าเขาหิว
ว่า
เออ
เลย
ลุงเรื่องของทุกคุณภาพอยู่เห็นแต่ป่าเรื่องเอออยู่ ตัดเลย
ไม่มันก็แซ่บแล้วปลาทอด อะไรเป็นหยังลูก มันเป็นอะไรแม่ถาม สาวสวย สาวมุกดาหาร
บ้านเกิดคนดีๆระยองเด้อมันเกิดอยู่ระยองเด้อ มันเกิดอยู่ โรงพยาบาลระยองเด้อพี่ว่า
มาตาพุธเกิดที่มาตาพุธ
น้องนางเกิดอยู่ระยองนะ
โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ มาตาพุธ สมัยนั้น ผ่าออกเบิดเลย
พี่น้องเดี๋ยววันนี้สิเป่าเค้กน้องวันนี้ให้ย่างกินข้าวก่อนพี่น้อง
มาอีกแล้วอ่าทุกคน
เออ
พักเองเหมือนกันเลย
เอาพี่น้องบัดนี้ถึง เวลาเป่าเค้กบัดนี้พี่น้องให้เพิ่นเป่ากับปูเพิ่นแต่ว่าเพิ่นอยากหนายากยากบ่นี่จักเพิ่นเป็นห้ยังบ่
โอ มีซื้อพักแน่
เอาใส่ชื่อใส่อายุเด้
แม่ Happy Birthday น้องมะนา
น้องมานา
6 ขวบ
เห็นบ่เนี่ย
เออมีคักแน่
แม่นมีชื่อเพิ่นคักแน่มีอายุเท่าไหร่
นึกว่าตั้งเที่ยวไป ใจเย็นใจ
อย่าเผาอย่าเผาลูกอย่าเผารอก่อน
เอา
รอก่อน
บ่ไปได้เลยเพราะมันร้องเพลงที่ก่อนมันจะเป่า
เออต้องร้องเพลงสักวันเด้
เอาปูร้องเพลงเลยนะปูร้องบ่เป็นเลยอ่า
ตบมือร้องความ เอา
Happy birthday
เบอร์ to you เอาร้องดูมานะร้อง
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you เอาอีกรอบอีกรอบ
เดี๋ยวแม่สิอวยพรให้อีหลาเด้อแม่ก็ขอให้อีหลามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่
เออเอา
โอ
ความสุขความเจริญ
้ ให้
โอ้ยแลบลิ้นอยากแล้วว่ะ
รักษาไว้ไว้ รักษาไว้ไว้
เออ
ให้ปู่อวยพรดูบัดนี้ปู่อวยพรหลานดู
เอาปูอันนี้
อ่ะ
ปู่ก็มีความอวยพรก็มีให้ลูกหลานมีความสุขให้เก่งนะลูกหลาน
เออพี่น้องเลย
อ่ะเป่าเป่า
ให้ใจ
เป่าเอา
เก่ง
ยาเขาได้เบาอยู่
อ่ะ
เป่าแล้วเอ้ ครับ โอเคพี่น้อง
เก่งแท้แค่นี้ก็อบอุ่นแล้วพี่น้อง
เออเก่งยี่หลี
ปีที่แล้วทำกับคุณยายหมอนปีนี้ก็มาทำกับคุณปู่แหลมคุณย่าตา นะคะ
มันจะความให้พ่อนะลูกหลาน
อันนี้ก็มีเค้กก็ไปแบ่งพี่
จะเลื่อนไว้
เอาไปแบ่ง
มีความสุข
อันซองนุ่มให้หน่อยเด้อซองนุ่มกินอยู่บ่น่ะ
บ่มีเจ็บมีไข้
เอา
เนี่ย มาตัดเค้กไหมคะ
เอาตามแล้วก็ทีล่าพี่น้องเลยสามแมว
ตัดเค้กไหมลูก
เอาตัดตัดตัด
ตัด
ตัดแบบใดตัดเป็นบ่
ตัดเป็นว่า
ตัดตัดตัดเป็นไร
โอ
โอ้ยบูจักอีหลี
้ย
ว่าบูจักว่า
สุดยอดเลย
นั่นเห็นไหมเขาเป็น้นะ
โอ ยเป็นเด้อว่า
เก่ง
เออพี่น้องไอ้เฮ็ดเองเด้อเลยพี่น้องเลย
เก่ง
ต้องเป็นสามเหลี่ยมนี่เด้อ
ใช่ไหนดูสิ
แล้วส่วนข้างใต้
ไหนดูสิอันนี้
ส่วนข้างใต้หาหมอใต้อะไร
คนจะ
ส่วนข้างใต้ เรื่องข้าว
แล้ว มันเป็นตั้งแต่
ให้คุณปู่ทาน
เอาโอเคพี่น้องโอ้ครับครับ
ฮะ
โอ้มีแห้งแล้ว
หิวมันน่าจะกินเหรอคะ
เดี๋ยว กินมาเนี่ย
กินก็กิน
เอาเลยครับ
พอจะเปิดพัดลมให้มาเนี่ย
โอ้ยเปิดพัดลมมาร้อนจังเลยพี่น้องเอ้ยความสุข
เดี๋ยวมันร้อน ไป
เล็กๆน้อยๆของ
พอเป็นพอโตในส่วนข้างใต้มาแล้ว
เจ้าหญิง เจ้าหญิงพอกับท่านคนตั้งแต่
เรื่องข้าว
มีผลไม้ด้วยนี่ ยังไม่ได้แกะเลย อะไรก็ไม่รู้เลยโบแมนนี่มีขนมปีโป้ด้วยคุณย่าแกะกินเลยค่ะ
ผู้ดีใจผู้เคยมีวัน
นี่ มีเล
น้ำส่งมาน้ำมันล้น
เกิดหลายกับว่าจักเราเฮ็ด
นี่
เออก็จะมาโชว์เลยน้ำส่งมาล้มเรื่องข้าว
วันเกิดน้องมานานี่อ้าวนี่โชว์
โอ้วันเกิดอุดมสมบูรณ์แท
ดม้สมบูรณ์ได้น้องมานา
มาหน้า เจ้าหญิง เจ้าหญิงหน่อย
ป้า ตัวสมลายใช่ปะ คือเอาเบิร์ดคนเอาคนเอาอ้าว
เป็นคนเองเลยเดี๋ยวนี้
เพิ่นคนเองเลยว่ะ
คนเอง วันเกิดมานาน้อยนี่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
bye bye อ่ะ
บ๊ายบายโอเคพี่
bye bye
น้อง
bye bye สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครั บ
เห็นไหม น่ารักจังเลยคนน่ารักเห็นไหม
เอ้ยมีความสุขแล้วพี่น้องเลย
เออ